สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับอัดท่านเป็นประจำทางช่องระนองแชนเนลช่องสองร้อยยี่สิบหกกับจานส้ม ไอ พี เอ็ม ออกอากาศเวลาแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าสองทุ่มถึงสามทุ่มและก็บ่ายสองถึงบ่ายสามอีกครั้งหนึ่งกับตีสองถึงตีสามหัวรุ่งติดตามรับชมกันได้กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านซึ่งมีผมสรายุทธสุทธิวงศ์ครับ
ค่ะและดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลค่ะ
เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันวันนี้ต้องขอไปเชื่องเองครับ
ค่ะ ไปทำอะไรมาใช่ไง
ตุ๊จีนครับแกล้งกันรู้ตัดครับ
อ๋อตุกจิต อ๋อ
ไปทำเชี่ยงแกล้งกันรู้ตัดเราก็ไหว้เจ้าจนกระตุกตับตุกตับ
<laughs> ซึ่งตนทำเส้นมันพื้
เนี่ยเชือกวันนี้
อ๋อแต่พูดไปพูดมาไปพูดมาอ๋อค่ะ
บัดนี้พูดถึงไม่มีใครได้ยินเลยพูดมา นะครับก็เลยเชี่ยงเองต้องก็ไปถ้าบางที่มีกระเอ้ยมีกระเอ็มกันมั่งเป็นเรื่องปกติของคนแก่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ ก็มีผู้ช่วยไม่เป็นไรค่ะจะพูดให้เท่าที่พูดได้
ครับ นี่บางคนก็บอกเดี๋ยวจะเอาเอาตีนหลวงพ่อไปเตะตับว่ะอืม
โอ้ยรุนแรงไปป่ะเอาให้มันให้ให้มันให้นะ
ให้มันให้ให้มันให้ให้มันให้เอ้ย นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ยังคงมีข้าวมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเหมือนเคยนะคะ ก็มีทีมงานของ
ระนองแชนเนล
เอ่อระนองชาแนลเรานะคะ
กับซอกแซกซอกแซกไปเลยนะครับ
อืม ไปไหนวันนี้ วันนี้ก็ไปไหนกันมา
พยายามหาข้าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับโดยวันนี้ครับพี่น้องประชาชนชาวระนองเชื้อสายจีนนะครับก็ต่างออกมาจับใจซื้อหากับข้าวกับปลากันไม่ว่าจะเป็นผักสดผลไม้เนื้อหมูเนื้อแพะเนื้อไก่
ค่ะ ค่ะ มีเนื้อแพ้กัน
นะครับเนื้อแพะไปไปมันเชื่อมไปแบบนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
นะครับ <laughs> เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรต่างๆเพื่อทำไปไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษกันนะครับเพราะว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นวันใจ
ค่ะ ใช้แล้ว
นะครับถึงต่อเช้าวันที่เก้าก็วันไหว้เลยพอวันที่สิบตรุษจีนวันเที่ยว
ค่ะ อืม
นั่นก็มีสามวันวันสำคัญวันที่แปดวันใจวันที่เก้าวันไหว้วันที่สิบวันเที่ยว
อืมวันที่แปดก็เป็นวันที่
นั่น
พี่น้องชาวระนองก็ออกมาจับจ่ายซื้อของสดของแห้งกันมากมายต้องบอกว่าคึกคักเลยทีเดียวสำหรับปีนี้นะคะผู้สื่อข่าวของทีมงานระนองชาแนลเราก็ได้ลงไปสำรวจดูว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะผลก็ปรากฏว่าสินค้าราคา
ครับ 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 สินค้าราคาสูงขึ้นแน่นอนอยู่แหละครับในช่วงของเทศกาลต่างๆราคาสินค้าทุกประเภทจะปรับตัวสูงขึ้น
สูงกว่าปกติ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผักสดผลไม้เนื้อสัตว์อะไรต่างๆแต่กับทุกอย่างปรับตัวขึ้นหมด
ค่ะ อืม ทุกอย่างก็ต้องปรับตัวซึ่งอันนี้ เชื่อว่าเราผู้บริโภคน่าจะรู้อยู่แล้วว่าสินค้าราคาต้องขึ้นแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าจะปรับสูงมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะผู้สื่อข่าวระนอง
ครับ ครับ มากแค่ไหน
แชนเนลของเราค่ะก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็มีการรายงานเข้ามานะคะว่าที่ตลาดระนองธานีค่ะในช่วงเช้าของวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็คือวันจ้ายนั่นเองนะคะพี่น้องประชาชนชาวระนองเชื้อสายจีนค่ะก็ได้ให้ความสนใจไปจับจ่ายซื้อสิ่งของกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเป็ด
ครับ เนื้อหมูเป็ดก้อยอ่า
ไก่ผักผลไม้นะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการไหว้เนี่ยเขาก็จะไปซื้อกันถึงแม้ว่าราคาจะสูงกว่าในช่วงปกติก็ตามก่อนที่จะมีการนำไปปรุงอาหารไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษนะคะเพื่อที่จะสืบสานประเพณีอันดีงามของคนไทยเชื้อสายจีนโดยเนื้อหมูเนี่ยต้มแล้วก็ราคาอยู่ชิ้นนะชิ้นละเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาท
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ ครับก็ไม่แพง
ไม่แพงนะ
นะครับถ้าถือว่าไม่แพงเพราะเราไม่ต้องทำเองนะครับก็ต้องไม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้บางที่ง่ายใช้
เขาต้มให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเปลืองแกะไม่ต้องเปลืองเวลาใช่นั่นก็ไก่ต้มตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้อาจจะตามไซส์
อืม ครับ อืม ตามไซส์ตามขนาดไก่ใหญ่ก็แพงสักนิดนึง
ค่ะ ซึ่งก็มีขนมเค้งเห็นไหมเขาเรียก
ครับนมเค้งนมเทียน
ขนมเค้งโลละร้อย เนื้อหมูแดงโลละหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ ครับ
ไก่สดนะไก่สดกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ผักผลไม้ต่างๆอย่างเช่นส้มเนี่ยจะเป็นที่นิยมกิโลละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแก้วมังกรค่ะกิโลละหกสิบบาท
อ่า อืม ครับ ครับ ครับ
ลำไยก็โลละเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ก็เป็นสินค้าที่ยกตัวอย่างมาแต่ก็สูงกว่าปกตินั่นเองค่ะและในช่วงของวันที่สิบถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะเทศบาลเมืองระนองก็จะมีการจัดงานย้อนอดีตตรุษจีนเมืองระนองเมื่อที่เราบอกให้ได้ได้ทราบกันนะคะก็จะเก็บบรรยากาศในงานย้อนอดีตมาฝากกันด้วย
อดีตตรุษจีน ครับทุกๆปีอืม มาฝากกัน ครับซึ่งงานตรุษจีนเมืองระนองเขาจะตัดกันวันที่สิบถึงสิบสองกุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่สี่แยกลาดเกาไปจนถึงแยกรัตนสินหรือว่าแยกโรงแรมสามชั้นแต่ถ้าบอกว่าแยกรัตนสินแต่คนเก่าคนแก่เดี๋ยวบางคนก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ค่ะ ค่ะ อ่าต้องบอกโรงแรมสามชั้น
นะครับต้องแยกโรงแรมสามชั้น
ค่ะ
นะครับหรือว่าแยกโรงแรมรัตนสินนั่นแหละนะครับที่เขาจะจัดงานกิจกรรมวันตรุษจีนนะครับซึ่งจะเปิดงานวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับในวันที่สิบกุมภาพันธ์ช่วงเย็นเขาก็จะปิดนนกันตั้งแต่ตีห้าวันเย็นไปจนถึง
อืม ค่ะ เที่ยงคืน
เที่ยงคืนตั้งแต่วันที่สิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสิบสิบเอ็ดสิบสองสามวัน
นะครับ ครับสามวัน
ค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองระนองพี่น้องชาวไทย
ค่ะ
เชื้อสายจีนนะครับรวมถึงโรงเรียนมิ่งซิน
อ่าเขาก็มีการ
ก็จะมีกิจกรรมงานเลี้ยงน้ำชาประจำปีมีการแสดงของน้องๆนักเรียนกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาปิดนนตั้งแต่สี่แยกลาดเกาไปจนถึงแยกลาดหมาก็จะมีสินค้ามากมายนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเจ้าของร้านค้าที่อยู่ในร้านที่สินค้าค้างสต็อกอะไรไว้เนี่ยก็เอามาจำหน่ายเอามาขายกันในราคา
เลี้ยงน้ำชา ค่ะ ค่ะ ทุกๆอืม
ถูกๆอ่านะครับก็เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญชวนกับพี่น้องชาวระนองก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมงานเทศกาลตรุษจีนย้อนอดีตตรุษจีนเมืองระนองนะครับมหัศจรรย์ถนนเรืองราชวันที่สิบถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาระนองเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ทาง พรั่งทางเรื่องนี้ข้ามมากับเอมันแหละ
อืมทางฝรั่งแหละก็แม่พรั่งเลยนะทางฝรั่งทางไทยเกาหลีจีนมีมาหมด
ครับ พรั่งในบ้านเราเรียกพรั่งฝรั่งนี่เรียกพรั่ง ครับ ครับมาเที่ยวระนองเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนระนองก็เป็นเทศกาลที่ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประจำปีอยู่เหมือนกันนะครับที่หลายๆคนก็
ค่ะ ค่ะ
ข้ามมาเมืองระนองและที่สำคัญลูกหลานเล่นโล่นกองบรรพบุรุษกองกองของอาม่าก็กลับมาไหว้บรรพบุรุษกันในช่วงของเทศกาลตรุษจีนครับ
อืม ค่ะ อืม
มาถึงเรื่องของอุบัติเหตุแม่เอ้ยแม่เกิดขึ้นกันได้ทุกวัน
อืม มีทุกวัน
มีทุกวันสำหรับระนองบ้านเรา
ค่ะ ที่อื่นก็มีเมื่อเนี่ยมีทุกวัน
นะครับ ซึ่งเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ก็ปรากฏว่าในช่วงเย็นๆก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อย
ค่ะ อืมเล็กน้อย
ซึ่งทางระนองแชนเนลเราพยายามจะเตือนเตือนกันอยู่เป็นประจำในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับโดยเฉพาะระนองถ้าว่าฝนตกปริมๆเนี่ย
อืม ค่ะ นอนลื่น
มักจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่านนนั้น
ลื่น
อุดมไปด้วยน้ำปลา
น้ำ <laughs> ไม่ใช่โดไม่ใช่อุดมด้วยฝนอุดมด้วยน้ำปลาอ๋อค่ะ
อ่าอุดมไปด้วยน้ำปลา อุดมด้วยน้ำปลาเพราะว่าฝนตกมันไม่สังเกตได้ว่าถนนจะแตกฟอง
ค่ะ
เมื่อที่เราผนังพูดมากๆนี่ปากแตกฟองนั่นแหละ
อืมค่ะ
นะครับคล้ายๆกันแต่ว่าของเราปากไม่ค่อยลื่นแต่ว่านนนู่ลื่นครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุที่ระนองที่เกิดขึ้นบ่อยๆในช่วงของฝนตกก็คือนนลื่น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าลื่นกันน้ำปลานุ่มสุราษฎร์ธานีครับคงจะไม่เคยชินกับนนเมืองระนองเลย
อืม เพราะมีเหลียวซ้ายเหลียวขวาที่สุราษฎร์ไม่เลี้ยว
อ่า อ่า ขับรถมาจากสุราษฎร์ธานีเพื่อมาส่งของที่จังหวัดระนองกับภรรยานะครับภรรยาหนังมาข้างๆนี้ดีเป็นภรรยาถ้าเป็นคนอื่นหนังข้าวในเรื่องต่างปี
ค่ะ อืม อืม นะ
นะครับตู้กูจายรู้ว่าแล้วนะครับมีภรรยาหนังมาด้วย
อืม
นะครับปรากฏว่าฝนตกปริมๆรถคันหน้าเบรก
ค่ะ เอาถึงกันลั่งห้อง
คันล่างเบรกไม่ทัน
อ๋อค่ะ
ก็จะบอกเราคันล่างเก่าอันเรียกเปรียข้าวเปรียข้าวอ่านะครับพอรถคันหน้าเบรกคันล่างที่ขับตามมาเบรกไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
สัตว์ก็ไปดังต่ำได้ยินว่านั้นนะ
ดังมานานเลย
นะครับคนที่เขาได้ยินว่าเชื่องดังต่ำเลยวะ
อืมค่ะ
นะครับต่ำแล้วก็ต่ำต่ำเข้าไปปรากฏว่ารถกระบะคันหน้ายับเข้าไป
โอ้โห อ๋อค่ะ
กระบะท้ายยับกันชนก็พับ
อืม
นะครับส่วนกันที่ชนไม่ต้องพูดตึ้งครับว่ากับโรงอยู่ไปตึ้งหน้าเครื่อง
โอ้โหแสดงว่าชนแรงนะ
ชนแรง
ค่ะ
นะครับเห็นมาผมกลับมาไม่ใช่เร็วเท่าใดทีนี่หว่า
เท่าไหร่อะร้อยแปดด้วยเหรออ๋อร้อยยี่เหรอ
รอยยี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าขับมาเท่าไรแต่ว่าเรา
ค่ะ
พูดเพราะว่า ให้มีความบันเทิงอย่าให้เครียดกันในเรื่องของ
นะ เปิดอุบัติเหตุค่ะ
อุบัติเหตุผมเกิดขึ้น ดีครับเพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีการเสียชีวิต
อืม
เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับบนถนนเพชรเกษมบริเวณตรงข้ามโชว์รูมอีซูซุระนอง นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวโคระนองแชนเนลไปถึงที่เกิดเหตุรูปรือระนองแชนเนลรู้ไว้นะนะครับได้รับแจ้งนะครับผู้สื่อข่าวระนองแชนเนลได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเฮ้มาเร็วตาแคบๆมาเขา
ค่ะ นะ
อ่านี่รถชนกันได้วะมาตามก้าวเร็วมาเร็วเท่านั้นแหละผู้สื่อข่าวเราไม่รอจารอชี้เลยไม่รอปลาเลย
ไปด้วยความเร็วสูงเหมือนกัน
โดดขึ้นรถเครื่อง นะครับตาดหน้าแข็งแห่ไปหนึ่งทีรถเครื่องเรากาตาดเก่ง
เขาใช้สตาร์ทมือแล้วจิ๊บอะ
ไว้ อ่า ไม่รถนี่รถเครื่องตาดนี่ยังรุ่นเก่าอยู่นะครับไอ้รถชกเช็คปับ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 สัตว์ไปกับเจ้าคนนะครับไปไปตึ้งแล้วไปเห็นผาตึกไอ้ยะละกะ
อ๋อค่ะอืม อืม ค่ะ อื
นะครับปรากฏว่าพบรถยนต์นะครับอีซูซุสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนบงหกสี่เก้าหกระนองสภาพพังยับเยินกับกระบะลังยุบกันจนปับนะครับ
ค่ะ
อ่าทราบชื่อผู้ขับขี่ต่อมาว่าคือนายวิชัยมหากันอายุยี่สิบสี่ปีพนักงานขับรถส่งของของร้านอุดมพรเฟอร์นิเจอร์อ่า
อ๋อค่ะ
ส่วนรถกระบะอีซูซุอีกคันหนึ่งนี่อีซูซุบวกกับอีซูซุนะครับ
อืม
อีกคันหนึ่งก็ปรากฏว่าเป็นรถส่งสินค้าเหมือนกันแต่ว่าโน่มาจากสุราษฎร์นะครับเมืองห้อยใหญ่ไข่แดงอ่าปรากฏว่าเป็นรถอีซูซุทะเบียนต่อผู้เต้าต่อเต้านะครับเจ็ดอ่าสามเจ็ดห้ากทมนะครับสภาพช่วงหน้าพังยับเยินนะครับปรากฏว่าผู้ขับคันลั่งก็คือนายจตุพรชื่นชูกลิ่น
ค่ะ มาจากสุราษฎร์ ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกับแฟนสาวที่นั่งมาด้วยแต่ว่าไม่บาดเจ็บ
อืมโชคดีนะ
กับและหลังจากนั้นกับร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองระนอง ร้อยตำรวจโทอนุชิมาศ ร้อยเวรเจ้ากองคดีนี้ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีก็เก็บมาดังเวี่ยวเลย
ค่ะ
นะครับเวี่ยวเวี่ยวเวี่ยวมาถึงทีนะครับพบเห็นรถช่วงควันชนกันแล้วนะครับจากการสอบสวนนายจตุพรชื่นชูกลิ่นคู่กรณีอยู่บ้านเลขที่ร้อยเก้าสิบตำบลตาอุเทอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีผู้ขับรถหมายเลขทะเบียนต่อผู้เต้าต่อเต้าสามเจ็ดห้ากทมนะครับสีน้ำเงินซึ่งเป็นรถคนตรงสินค้าสภาพกันชนหน้ายุบฝากระโปรงพับไปติดกับเครื่องยนต์ นายจตุพรก็บอกว่าตนเองได้เดินออกเดินทางออกมาจากบริษัทที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อมาส่งสินค้าที่จังหวัดระนองเมื่อกลับมาถึงจุดเกิดเหตุกับกันหน้าได้เบรกกันทันนั้น
ค่ะ
นะครับ เมื่อรถเมื่อรถมีรถอีกคันหนึ่งจอดรอเลี้ยวเข้าช่วยตนถึงขับมาตามมาติดติดแต่เบรกไม่อยู่แล้วคงตามติดตูดเกิน
อืม แสดงว่าติดโตดมาเลย
นะครับ เนื่องจากนั้นนั้นมีฝนตกลงมาไม่ไม่ทำให้นุ่นหลืนจึงได้ผุงเล่าเข้าชนตายรถดังกล่าวดังกรำก็ว่า
ค่ะ นั่นนะแต่ว่าโชคดีนะไม่มีคนเสียชีวิต
ปรากฏว่า กับไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับนั่นคืออุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำกับระนองบ้านเราบอกเลยว่าใช้รถใช้ถนนต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ทานที่ขับรถขับราในช่วงโค้งจังหวัดระนองบ้านเราฝนตกนุ่นหลืนต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม พิเศษ
กรณีพิเศษด้วย
ค่ะอันนั้นก็เป็น
นะครับ
อุบัติเหตุ
ครับ
ที่เราได้รับแจ้งมานะคะจากพลเมืองดีเราก็ให้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมจริงๆเราเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมีทุกวันแล้วก็มีเยอะนะคะเพียงแต่ว่าเราจะไปเจอเคสไหนเท่านั้นเองนะคะ
มีทุกวัน ครับ ครับมาถึงเรื่องดีๆกันมันอัน ที โอ ที นะครับ
ทำอะไร
ทีโอ ที ระนองก็ไว้การสนับสนุน Wi-Fi ฟรีครับกับชาวระนองอ่า
Wi-Fi
Wi-Fi
ค่ะ
นะครับถ้า Wi-Fi นู่นเดี๋ยวค่อยไปตลาดถุงนะครับ Wi-Fi ฟรีสำหรับชาวระนองได้ใช้ในงานเทศกาลตรุษจีนนะครับถนนเรืองราชเพราะว่าโปกาเมก้ายบางที่ก็มีต่างชาวระนองอยากจะถ่ายรูปเซ็ตขึ้นเฟซเลยนะครับก็เลยต้องทำให้เร็ว
ค่ะ อืม อืม น่า
ที โอ ที ก็เลยเอาใจ
ให้ Wi-Fi ฟรีเลย
เอาใจพี่น้องชาวระนองให้ Wi-Fi ฟรีเลย
นั่นแสดงว่าใครมาเดินเที่ยวงาน Amazing นี่กดปุ๊บ
สามารถกดปุ่มถ่ายภาพถ่ายรูปไปถึงส่งขึ้นเฟซปึ๊ดอ่าโพสเลย
กดไม่ถ่ายรูปถ่าย โพสต์เลยอ๋อ รวดเร็วค่ะ
นะครับนี่คือการบริการจาก ที โอ ที ในช่วงก้องงานเทศกาลตรุษจีนนี้กับ ที โอ ที ระนองให้การสนับสนุนฟรี Wi-Fi ในงานฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับชาวไทยเสือใจจีนจังหวัดระนองโดยในงานอดีตโยนอดีตตรุษจีนเมืองระนองกับมหัศจรรย์ถนนเรืองราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจัดขึ้นบริเวณถนนเรืองราชนะครับตั้งแต่แยกตลาดเก่าไปจนถึงแยกโรงแรมรัตนสินคุณประยมนะครับปานมานีหัวหน้าสำนักงานโทรศัพท์จังหวัดระนองนะครับก็เปิดเผยว่าเนื่องจากถนนเรืองราชมีกิจกรรมบ่อยครั้งมากค่ะไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ตรุษจีนกินเจ ในช่วงเทศกาลต่างๆทาง ที โอ ที ก็จะสนับสนุนสัญญาณ ที โอ ที ฟรี Wi-Fi จะพูดเลียนเที่ยงกันนะกลัวพี่ยอมแกวิบออกที่เสียงฉันเพราะว่าเธอนะเธออย่ามาทำล้อเลียนฉันนะเดี๋ยวตบเช็คเขาให้แหละ
อ่าตบเช็คนะ
เช็ดเหลาเรา
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้เชื่อมต่อใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีในเทศกาลตรุษจีนปีนี้โดยทาง ที โอ ที ระนองได้วางไว้สิบจุดด้วยกัน
โอ้ค่ะ
นะครับจากสี่แยกลาดเกาไปถึงสามแยกกรุงไทย
อืม
นะครับนี่ไม่ถึงรัตนสินระวังแค่สามแยกกรุงไทยเพื่อให้ชาวจังหวัดระนองได้ใช้บริการในเทศกาลตรุษจีนซึ่งในปีนี้เทศบาลเมืองระนองจะจัดขึ้นบริเวณถนนเรืองราชนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวงานตรุษจีนปีนี้ถ้าพก Wi-Fi มาด้วยก็ใช้กันบายใจและกดกันดุบตับดุบตับทันสมัยทันสมัยไวกว่าเดิมด้วย ที โอ ที สาขาระนอง
อืม
ปีประยมแกไม่ธรรมดาตั้งแต่แกมาเป็นผู้จัดการโทรศัพท์ระนองนี่แกช่วยขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับช่วยขึ้นแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจกับชาวระนองไม่ว่างานไหน ที โอ ที เขาจะไปตั้งโต๊ะให้บริการในเรื่องของ
ค่ะ
Wi-Fi
อืม
เมื่องานหน้าเทศบาลก็มีฟรี Wi-Fi จากจอย ที โอ ที ระนอง
อืมให้รู้ว่า ที โอ ที เนี่ยบริการด้วยความรวดเร็ว
ครับด้วยความรวดเร็วทันใจ
ค่ะ
อ่า
ที โอ ที สวัสดีค่ะ ประยอมปามณีนะคะ โทรศัพท์จังหวัดระนองค่ะ ก็ในโอกาสที่เป็นตรุษจีนประจำปี ห้าหก นะคะของเทศบาลเมืองระนอง ครั้งนี้นะคะ ที โอ ที นะคะก็สนับสนุนตรุษจีนนะคะของจังหวัดระนองนะคะ โดยสนับสนุนให้บริการ Wi-Fi ฟรีนะคะ เราจะติดตั้ง Wi-Fi ฟรีที่ถนนเรืองราษฎร์นะคะ เนื่องจากว่าถนนเรืองราษฎร์เป็นถนนที่มีกิจกรรมนะคะค่อนข้างบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนนะคะ สงกรานต์หรือว่า กินเจนะคะก็ก็จะมีค่อนข้างบ่อย เราก็จะติดถาวรไว้ทั้งหมด สิบ จุดนะคะ ตั้งแต่สี่แยกตลาดเก่าจนถึงสามแยกกรุงไทยนะคะ แล้วก็จะเปิดให้บริการฟรีเป็นช่วงที่มีกิจกรรมของจังหวัดหรือเทศบาลนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ ที โอ ที ก็สนับสนุน ที โอ ที ฟรี Wi-Fi ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สามวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ท่านใดที่มาเดินเที่ยวงานนะคะ มาชมงานครั้งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะที่จะหาสัญญาณของ ที โอ ที ฟรี Wi-Fi ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีกับ ที โอ ที นะคะ แล้วก็เนื่องในเทศกาลตรุษจีนครั้งนี้ ที โอ ที ระนองก็ขออวยพรให้ลูกค้าของ ที โอ ที ทุกคนนะคะ มีความสุขค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ แล้วก็เที่ยวตรุษจีนให้สนุกปลอดภัยด้วยค่ะ ที โอ ที ขอบคุณค่ะ
มาตึงอีกเรื่องหนึ่งครับนี่เป็นเรื่องของโรงเรียนเทศบาลบ้านเข้านิเวศ
อืม
บอกเลยว่างานนี้ก็มีงานเลี้ยงน้ำชานะครับงานเลี้ยงน้ำชาเขามีกันอยู่ บ่อยๆครั้งในช่วงนี้
ช่วงนี้พอจะปิดเทอมล่ะ
นะครับ อ่าแล้วก็เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโรงเรียนเทศบาลบ้านเข้านิเวศเขาจัดงานเลี้ยงน้ำชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อหารายได้ในการพัฒนาโรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนบ้านเข้านิเวศนี้ก็เป็นโรงเรียนในสังกัดของการศึกษาเทศบาลเมืองระนองนะครับมีท่านผอ.สุรกิจราชสุข
ค่ะ อืม
เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา
ค่ะ
นะครับท่านก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนระนองแล้วก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวระนองมากมายเพราะฉะนั้นเวลาท่านจัดงานนี้จะมีผู้ให้การสนับสนุนเยอะแยะ
นะ ค่ะ
ผู้ปกครองนักเรียนชุมชนนะครับที่เข้าไปร่วมงานนำชาติ
อืม
ซึ่งเหมือนว่าฝนจะตกแต่ขึ้น
คนเยอะ
คนเยอะ
อืมค่ะ
นะครับ
ก็มาดูบรรยากาศกันนะคะสำหรับงานเลี้ยงนำชาของโรงเรียนเทศบาลบ้านเข้าในเวทค่ะก็จัดกันเป็นประจำทุกปีปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะว่ายังคงมีผู้ปกครองและก็ผู้ให้การสนับสนุนรวมงานย่างขับขังเมื่อที่คุณสรายุทธค่ะ
ครับ
งานก็จัดมาตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เวลาหกโมงครึ่งงานเริ่มนะคะที่
ครับ อ่าฝนตกพรำๆในช่วงนั้นแต่ว่าคนก็ยังทยอยไปกันครับ
ฝนพรำๆแต่คนก็ยังลังไล่กันมามากมายนะคะที่โรงเรียนเทศบาลบ้านเข้านิเวศก็มีการจัดงานเลี้ยงน้ำชาประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แน่นอนค่ะการจัดงานเลี้ยงน้ำชาก็เพื่อที่จะหาเงินไปพัฒนาโรงเรียนพัฒนา
พัฒนาโรงเรียนพัฒนาเรื่องการศึกษาศักยภาพของเด็ก
ศักยภาพของน้องๆนักเรียนนะคะโดยมีผู้ปกครองและก็ผู้ให้การสนับสนุนเนี่ยมาร่วมงานกัน
ครับ
และสำหรับนายสุรกิจราชสุขนะคะผู้อำนวยการสถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลบ้านเข้านิเวศค่ะก็ได้กล่าวว่าทางคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและโรงเรียนก็ได้จัดงานประจำปีขึ้นเพื่อที่จะนำรายได้ไปพัฒนาสถานศึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอนการพัฒนาด้านอื่นๆให้กับเด็กๆได้มีการพัฒนาไปทุกด้านซึ่งการจัดงานประจำปีก็ยังคงได้รับการให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนจากทุกฝ่ายนะคะซึ่งก็น้องๆก็ยังคงได้แสดงความสามารถอืม
ราชสุข ครับ ยังคงได้แสดงความสามารถกิจกรรมบนเวทีต่างโรงต่างรำต่างเต้นจุ๊บจับจุ๊บจับแต่ว่าผู้ผู้ปกครองเพราะว่ามีงานโรงเรียนที่ผู้ปกครองดีใจกัน
อืม มีทุกอย่าง ค่ะ
ว่าที่ลูกหลานของตัวเองได้สามารถแสดงออก
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญลงทุนกันต่างเพศและ
นั่นแหละ
นะครับผู้ปกครองใครเป็นผู้ปกครองที่จะรู้แต่ว่าเขาเต็มใจ
แต่ก็เต็มใจ อ่าเต็มใจค่ะ
แต่งหน้าที่เถาเดยทำป้มเถาเลยสื่อชุดมั่งสื่อนั่นสื่อนู่นสื่อนี่
ถ่ายรูปแล้วยังถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอีก
อ่าให้ลูกๆหลานๆได้ไปแสดงออกบนเวทีของงานโรงเรียน
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายสุรกิจราชสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ สำหรับวันนี้ ทางคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคุณนิต อุยตะเข่ง พร้อมคณะกรรมการ ได้จัดงานประจำปี ของสถานศึกษา เพื่อนำเงินรายได้ ไปใช้ในการพัฒนา ด้านสถานศึกษา เกี่ยวกับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการพัฒนาด้านอื่นๆ เพื่อมุ่งพัฒนา การศึกษา ของเด็ก ภายในท้องถิ่น ให้มีการพัฒนาในทุกๆด้าน ซึ่งการจัด กิจกรรมงานปีใหม่ งานประจำปีในวันนี้ได้รับความร่วมมือ จาก ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปภายในจังหวัดระนองอย่างดียิ่งครับ
ซึ่งเป็นงานประจำปีและก็ช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเป็น สถานศึกษาไหนๆก็ตามก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของงานเลี้ยงน้ำชาเพื่อหารายได้ในการพัฒนาโรงเรียนซึ่งก็เหมือนกับเป็นงานประจำปี
ของโรงของทุกโรงเรียน
นะครับพอช่วงนี้แหละพอช่วงกุมภามีนาก็โรงเรียนจะปิดเทอมนะครับจัดงานเลี้ยงน้ำชานะครับซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับกิจงานประจำปีแล้วนะครับที่เขาจัดกันทุกปีนะครับเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครองโรงเรียนชุมชนนักเรียนครูอะไรต่างๆได้มีการทำกิจกรรมรวมกัน
ค่ะ อืม อ่า อืม
นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ผู้ปกครองอย่าลืมมันนะครับใครที่มีตุ้งมีตั้งพอที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ ช่วย
เวลาโรงเรียนไหนเขาจะกิจกรรมก็ไปช่วยกัน
ค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าอบอุ่นนะคะสำหรับ
นะครับ เอาอุ่นใจเลย
งานโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนี่ต้องบอกว่าผู้ปกครองเองนักเรียนเองและก็ผู้ให้การสนับสนุนเนี่ยจะเยอะกับทุกโรงเรียนและช่วงนี้ก็จะมีบ่อยเราก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ เยอะ ครับเมื่อบางโรงเรียนบางที่บางปีเขาไม่มีความพร้อมที่จะจัดเด็กนี่หนังง่อยหนังเศร้าเลย
อืมรอว่าเอ๊ะเมื่อไรจะถึง
ไอ้ยาปีนี้เรากล่าวว่าจะขึ้นเต้นบนเวทีสักหน่อยจะเต้นกันนำสไตล์ไม่ได้เต้นเลย
อืม
นั่นเพราะว่าบางที่โรงเรียนเขาไม่มีความพร้อมนะครับแต่ว่าแต่เดี๋ยวนี้นี่ส่วนมากเขาจะจัดกันเป็นประจำนะครับเป็นงานประจำปีไปเสร็จแล้วสำหรับงานเลี้ยงน้ำชานะครับก็ไปก็แก่ง่ายๆไปถึงก็จงจองให้นั่งกินน้ำชาพูดคุยซอกแซกซอกแซก
ค่ะ ค่ะ นะ แล้วก็ไปดูเด็กๆล้ำเด็กๆเต้นค่ะ
แล้วก็ไปดูเด็กๆรำ นะครับซึ่งกิจกรรมบนเวทีก็จะมีในเรื่องของการแสดงความสามารถของน้องๆทุกชั้นในโรงเรียนตั้งแต่เด็กอนุบาลแต่ว่าแต่เด็กอนุบาลเวลาแสดงนี่คุณครูนี่คลุกคิดเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหยิกจับกันเลยเหมือนกับปูใส่นม
แต่นุกนะ
นุกเลย
นุกสนุกน่ารักด้วยค่ะ
นะครับ อ่าเมื่อที่ท่านผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศนะครับโก้งในงานจะเห็นว่าโอ้นุกนั่นกันเต็มที่ผู้ปกครองก็คุยกันเจ้าเจ้าเลยนานๆเจอกันที่เล่านะครับพอมีงานนี่ก็เจอกันในในเรื่องของกิจกรรมนี้แล้วมันจะเป็นการพบปะสังสรรค์ระหว่างโรงเรียนชุมชนครูผู้ปกครองได้มีความสุขสนุกสนานมานั่งกินน้ำชา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มานั่งกินน้ำแต่โบ้ยเลยก็นั่งคุยกัน
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะที่เรามาเล่ากันนะ
นะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆที่นำมาเล่าทั้งฟังได้รับชมกันในช่วงของรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนองแชนเนลครับสองร้อยยี่สิบหกบางคนว่าเอาเล่าเหลี่ยมเอียงหน้าเล่าเหลี่ยมนะครับบอลในเสื้อผมเป็นคลุกเล็กคลุกเล็กคลุกเล็กแต่ว่าจริงใจครับนะครับทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม
ค่ะ อืม
ไอ พี เอ็ม สองร้อยยี่สิบหกครับในเรื่องของรายการเล่าข่าวชาวบ้านเราก็มีตั้งแต่เวลาตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้า
ค่ะ
สองทุ่มถึงสามทุ่มแล้วก็บ่ายจ้องถึงบ่ายสามแล้วก็ไปกันอีกทีนึงตีจ้อง
ถึงถึงซ้ำ
โลเลโลเลที่ตาขึ้นมาดู
อันนั้นออกอากาศซ้ำออกอากาศซ้ำ
เอาอากาศซ้ำ
นะคะ
ไม่บางคนที่บางที่กลางวันทำงานไม่ได้ดู
ไม่ได้แลไม่ได้แลค่ะ
หรือว่าบางคนนอนนะครับทำงานกลางคืนคนกลางคืนคนภาคค่ำอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับพอช่วงเวลาตีสองตีสามนี่ตื่นเลย
อืม
นะครับก็ได้มาดูระนองแชนเนลไอ้ย่าข้าวระนองเรามาแล้วเอ้ยตัวเองมาดูเร็วอ่ะนะครับก็ชักชวนกันมาเลยนะครับข้าวระนองแชนเนลนะครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาพบกับช่วงต่อไปของรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนองแชนเนลสองร้อยยี่สิบหก TV ของคนระนองครับ
ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า